สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามา เจอกันนะคะว่าพลังงานของแต่ละคน นะคะ ในช่วงนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไป ตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นเรามาเช็คเช็คกันว่าพลังงานของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กับยาย เป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณมากเลยค่ะ เรามาดูกันเนาะว่าพลังงานของเราตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้โห พลังงานของราชาที่จะต้องต่อสู้เป็นเป็น พลังงานนักต่อสู้นะคะ เรา เก่งมากนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่มาเจอคลิปนี้เนาะ พลังงานพร้อมลุย นะคะ ยกดาบขึ้นมาพร้อมลุยเลย เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า ฉันไม่ยอมแพ้ต่ออะไรนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันว่า โอ้โห สู้จนกระทั่ง ทุกอย่าง ไปได้ด้วยดีนะคะ ในระดับหนึ่งเลย ฉะนั้นขอให้คุณ ตั้งมั่นและ สู้นะคะ สิ่งที่คุณคิดและทำมานะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ โอ้โห ทุกอย่าง จะจบลงด้วยดีนะคะ จะจบลงด้วยดีเพราะว่ามันมีสี่ไม้อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วคุณจะมีทางออกอีกมีพระมาโปรดนะคะนะคะ เห็นไหมคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาคุณเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ ที่จะหมุนขึ้นไป โอ้โห โชคดีมากเลยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่แล้วแล้วมานะคะ จะจบลงด้วยดี มีคนมาชี้ทางออกให้คุณมี ใครสักคนหนึ่งมาให้ไอเดียดีๆกับคุณ คอยดูนะคะ รับรองได้ เพราะคุณเป็นนักต่อสู้ตัวยงทำเพื่อทุก ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ดีขึ้น ตอนนี้ดวงชะตาได้มาได้หมุนมาอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนะคะ เรามาดูต่อนะคะว่า เมื่อหมุนไปแล้ว นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ สิ่งเดียวที่ที่ ที่สู้ด้วยกันมานะคะ สู้ด้วยกันมาทั้งองค์กรทั้งครอบครัว ทั้งบุคลากรทุกคนสิ่งต่างๆทุกอย่าง ให้พุ่งเป้าที่ที่เดียวกันนะคะ ถ้าจะให้พูดถึงห้าดาบ มันจะทำให้แบบว่าคล้ายๆ energy คุณสูงพลังงานคุณมาก เหลือล้นที่จะสู้แต่ว่าคนรอบข้างอ่ะที่ทีมของคุณอ่ะอาจจะเหนื่อยล้าหรือ หรือเบื่อหน่ายฉะนั้นเราต้องมีอะไรกระตุ้นนะคะ เพื่อให้พุ่งเป้าไปให้สำเร็จ เพื่อเพื่อให้ องค์กรและสิ่งที่คุณกำลังคิดและสร้างอยู่ไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จนะคะ ลองนะคะ ลองลองค่อยๆค่อยๆหาจุด หาจุดศูนย์กลาง หาจุดรวมให้ได้นะคะ เหมือนเหมือนแบบนี้นะคะ เราพุ่งเป้าไปที่เดียวกันนะคะ ทุกอย่างของคุณจะสำเร็จได้ด้วยการร่วมมือ ร่วมมือกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายาม สามัคคีกัน พยายาม สร้างไฟให้คนรอบข้าง หรือคู่หูหรือ partner หรือ ผู้ร่วมทีมของเราพุ่งทะยานไปข้างหน้าให้ได้ แค่นั้นเองนะคะ คือดวงของคุณกำลังเปิดนะคะ ช่วงนี้ โอ้โห ไปถึง ราชินีนะคะ ราชินีผู้อุดมสมบูรณ์ อนาคตกำลังรออยู่นะคะ อนาคตที่ดีๆของคุณกำลังรออยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่า จะมีปัญหาใดๆ ขอให้คุณอดทนและแก้ปัญหาให้ได้ แล้วก็ฟันฝ่าไปให้ได้ เพราะอนาคตคุณ มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คืออนาคตของคุณนะคะ ความมั่นคงของคุณได้เกิดกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยการที่ขออย่างเดียวขอให้สามัคคี สร้างพลังให้ครอบครัวให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทุกคนมีข้อผิดพลาดทั้งนั้น ฉะนั้นเอา เอาพลังใจพลังกายช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อไปให้ถึงจุดหมายนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ โอ้ ทั้งราชินีทั้ง The World ตอนนี้ช่วงนี้ปัญหาใหญ่ๆจะไม่มีเลย จะไม่ค่อยมีเลยนะคะ จะไม่เกิดขึ้นถ้า ร่วมมือกันนะคะ ขอให้ร่วมมือกัน จุดพลังให้กันและกัน สร้างกำลังใจให้กันและกัน เพื่อไปถึง The World นะคะ ก็ มีทั้งราชินีแล้วก็ The World เกิดขึ้น ชีวิตคุณกำลังจะไปได้สวยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณได้ พัก คือพลังงานของคุณมาก มาก ล้นเลย ขอให้ใช้ อย่าซีเรียสมากนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะทำให้เราเครียด พอเราเครียดปุ๊บ บางสิ่งบางสิ่งบางอย่างอารมณ์ อารมณ์นะคะ จะทำให้เราหงุดหงิดง่าย นะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องซอฟต์บ้าง เบาบ้าง ยืดหยุ่นบ้างนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ฉะนั้นค่อยๆใจเย็นๆ เราทุกคนอยากจะไปถึงเป้าหมาย ทุกคนอยากสบายนะคะ ฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะ ยืดหยุ่นบ้าง บางครั้งเนี่ย เราต้องดูต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ เด็กถือเหรียญ เมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่ง ดวงชะตาได้พลิกผันขึ้นมานะคะ คุณจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้น แล้วคุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์ต่อไป ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ ช่วงที่คุณกำลังเครียด กำลังจริงจังกับมัน กำลังจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องครอบครัว เรื่องการงาน เรื่องการเงินนะคะ ค่อยๆยืดหยุ่นบ้าง พอผ่านจุดนั้นไปปุ๊บ ดวงชะตาเปิด คุณได้เก็บเกี่ยวแน่นะคะ ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่คุณคิดไว้และคุณสร้างไว้นะคะ ขอให้อดทนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ทุกวันนี้เข้าใจอยู่ว่ามันมีอะไรกดดันเยอะแยะนะคะ ฉะนั้น คิด คิดให้รอบคอบนะคะ การที่จะอารมณ์พุ่งพล่านหรือการที่จะเอาแต่ใจตัวเองจะทำให้ทุกอย่างนี้ มีโอกาสที่จะ เกิดอะไรขึ้นได้นะคะ เกิดอะไรขึ้นได้พลิกผันได้กับชีวิตคุณนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆ คิด ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆสร้างไปด้วยสติปัญญาของเรานะคะ ราชินี ราชานะคะ ตอนนี้คุณเป็นราชาที่พร้อมลุย ราชาที่พร้อมแก้ปัญหา ราชาที่จะพร้อม สร้างฐานะครอบครัวเพื่ออนาคตนี่คือคุณนะคะ นี่คืออนาคตนะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างไม่ไม่ไม่ยากเกินที่คุณจะแก้ นี่คือตำแหน่งปัญหา ปัญหาของคุณไม่ใหญ่โต แต่ค่อยๆขยับไป ค่อยๆ ทุกทุกชีวิตทุกคนในโลกนี้มีปัญหาทั้งนั้นนะคะ ปัญหาก็คือการที่ต้องการจะทำอย่างนั้น จะทำอย่างนี้เพื่อให้บรรลุนะคะ ฉะนั้น ทุกอย่างมันจะจบลงได้ด้วยดีนะคะ เพราะข้างหน้าข้างหลังเนี่ยไพ่ประกอบ สวยมากนะคะ สตาร์เปิดไม่ต้องกลัว เพราะถ้าคุณยืดหยุ่นนิดนึง ทำอารมณ์ตัวเองให้ยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ จะ เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะคะ แค่คุณ อารมณ์ นะคะ อารมณ์ ความหุนหันพลันแล่น อย่าคิด ให้มันให้มันแนวลบนะคะ ขอให้เป็นแนวบวก แล้วคุณ จะฟันฝ่าทุกอย่างไปได้ อนาคตคุณคือ ผู้อุดมสมบูรณ์ผู้สร้างฐานะหลักฐานะ ที่มั่นคงนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่ ความโชคดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้อดทนสักนิดนึงผ่านช่วงเวลาสักนิดนึงไป คุณจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เหมือนเด็กถือเหรียญนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีค่ะ